สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้ว วันนี้กบจะชวนทุกคนกินช็อกโกแลต ยี่ห้อนี้กบเคยซื้อกิน <laughs> วันนี้ครั้งที่สอง มีคนบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อย คือกบเคยกินเป็นแท่งนะทุกคนจำได้เอ๊ะแต่ถ้าทำคลิปนานมากแล้วเนาะกบไปซื้อที่ Target แบบเป็นแท่งมีช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนเป็นแท่ง ก็เออพอเรามา search ดูคนเขาคนเขาก็นิยมกันกินนะทำไมกบไปอยู่ที่ไหนมา อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น chocolate chip นะ ซื้อมาในราคาลดลดราคานะ จริง ๆ มันสี่เหรียญเท่าไหร่ที่ละ สี่เหรียญเก้าสิบเก้าแต่ว่าตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนไปไปกินกัน สวัสดีค่ะทุกคนนะพบกับอีกแล้ว ทุกคนกล้องอาจจะเอียงๆนิดหน่อยนิดหน่อย คุณอำนาจอยู่ข้างๆนะคะ ทุกคนกินข้าวเย็น นี่ ไอศครีม อันนี้รสอะไร chocolate chip โอ้ no อันนี้ช็อกโกแลตเฉยๆทุกคนเห็นสิวกบไหม
ไหนไม่เห็น
นี่ไงหนูเอาไอ้ไอ้นั่นอะหนูซื้อที่แปะสิวอะ ที่แปะสิวอะเป็นรูปดาวหลายสี อันนี้กบอยู่ในตอนเย็นนะทุกคน บอกคุณอำนาจว่าซื้อไอศครีมมาฝากหน่อย แกะเลยนะ อาจจะได้ยินเสียงแอร์นิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าห้องโต๊ะกินข้าวของกบมันก็จะอยู่ใกล้แอร์ นี่ นี่ค่ะ
โอ้ยวันละ
กบใช้อนุญาต เพราะว่าเรากินกันสองคน แต่ถ้ากินกัน เป็นแบบครอบครัวก็ต้องตักออกจากจากกระป๋องนะทุกคน เนื้อเนื้อเนื้อมันเป็นแบบนี้ เนื้อมันเนียนมากทุกคน น้ำลายไหลเนี่ยเห็นไหมคะ เนื้อช็อกโกแลต ก็ช็อกโกแลต มันนวล ละเอียดอะเนื้อมันละเอียดมากที่เราอย่าสัตว์โตนะ คุณอำนาจก็กินไม่ต้องทำเสียงดังได้ อันนั้นหมก ผมทำเมนูให้คุณอำนาจถูกถ่ายคลิปไปแล้ว เมนูหมก หมกหมก หมกแหนม กบบอกให้คุณอำนาจซื้อ choc chip ของกบคุณอำนาจไปเจอตัวแรกกบบอกให้ซื้อ อ่านี่แหละ ช็อกโกแลต กบเคยพูดให้ผู้คนฟังแล้วเนาะ พูดอีกก็ได้ ซื้อของ ต้องโทรหาเมียทุกครั้ง ซื้อทุกครั้งโทรทุกครั้ง ซื้อทุกครั้งโทรทุกครั้งเอาที่เรานี่ไปแช่หนูก่อนมันจะละลาย
มีพี่นะพีคามันมี
มันมีหลายรสชาติมาก
วาล่าวานิลล่า
มันมีหลายรสชาติมากทุกคน อันนี้เป็นชิปช็อกช็อกโกแลตชิป
เราเนี่ย ครีมอะไรนี่แหละ
อันนี้ double
ผมกินได้หมด
ขออนุญาตใช้ฟัน
มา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 
ได้แล้ว โอ้ อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตชิพไงข้างใน คุณแม่เขากินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง หมายความว่า คือหนูเป็นคนชอบหนูอาจจะเป็นคนชอบสั่งไม่ใช่สั่งชอบบอกให้ซื้อนู่นซื้อนี่แต่แต่หนูอาจจะเป็นคนที่กินไม่เยอะ หนูจะเป็นคนที่อุ้ยข้างในเป็น มีมีมีช็อกมีก็ช็อกโกแลตชิพไง มันมีเหมือนเออ
ผมคิดบอก
เป็นเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีช็อกโกแลตเล็กๆอยู่ข้างใน อืม หนูชอบอันนี้ อันเมื่อกี้มันเป็น อันนี้มันเป็นมีช็อกโกแลตเป็นเม็ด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 ด้วยไง ในนี้ มองเห็นไหม บ้านเราก็จะเรียกว่า chocolate chip มันก็ chocolate chip แหละ แล้วก็จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งทุกคน ปากบอกว่า น้ำหนักขึ้น แล้วชอบโทษคนอื่นปากบอกน้ำหนักขึ้น แล้วก็กินไม่หยุดแล้วก็มาโทษเมียว่า ก็ตัวเองทำของแซ่บๆจะไม่ให้น้ำหนักขึ้นได้ไงหรือไม่ก็ตัวเองก็ตัวเองตักข้าวมาให้ให้ให้เขาเยอะ จะไม่ให้น้ำหนักขึ้นได้ไงมันไม่เกี่ยวหรอกมันขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วมาแล้วประมาณบอกว่า อะไรนะ อะไรนะ อ้วนน้ำหนักขึ้น ชอบนี้ เมื่อกี้เธอจะว่าอะไร
อ้วนใครอ้วนกันแน่
แต่ว่าหนูเปรียบเทียบ
ยังจริงสิ
แต่หนูเปรียบเทียบว่าหนูกับแต่ก่อนอะตอนนี้หนูอ้วนกว่าแต่ก่อน เขาไม่เรียกว่าอ้วนเขาเรียกน้ำหนักขึ้นทุกคนมันอร่อยมากเลย เมื่อกี้คุณน้ำหน้าบอกว่าไม่กินข้าวเหรอ ไม่กินข้าวด้วยกันเหรอวันนี้กบทำอย่างที่บอกมีซุปหน่อไม้ด้วย นี่ไง ซุปหน่อไม้ แล้วก็ โอ้มือหนูเปื้อน หมกแหนม หมกแหนมใส่ไข่แล้วก็แหนมทอด เรื่องเรื่องไปกินข้าวไปกินข้าวร้านอาหารน่ะทุกคน ต้องเช็คนะ บางครั้งร้านอาหารบางครั้งบางบางที่เขาชาร์จ ชาร์จทิปเลยทุกคน เมื่อก่อนผมคิดว่าการชาร์จทิปอาจจะเป็นประมาณว่า ไปกันหลายคนหรือเปล่าเอออันนี้คิดเอง เขาถึงจะชาร์จทิปแต่ว่า กบก็ โดนกบไปแค่สองคนเขาก็ชาร์จไปว่าพวกเราก็ให้ทิป double เข้าไป นั่นแหละทุกคน ก็ต้อง ดูดูสังเกตตัวเอง ดูว่า ก็คือเช็คเช็คเช็คให้รอบคอบแหละ จะได้ไม่พลาด
เหรอ
คนเรามันต้องมีครั้งแรก ไม่เอาจะเรียกว่าประสบการณ์เหรอ
ร้านไหนนะจำไม่ได้
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวจะติดกินข้าวติดคอนะที่รัก
หมาบอกว่าจำไม่ได้เนาะอือ
ก็ไม่ต้องพูดแค่พูด
เอา
ร้านไก่ทอดก็ได้ร้าน
ร้านไหน
ร้านร้านฟาสต์ฟู้ดก็ได้ร้านอะไรก็ได้
ก็ใส่ไก่ทอด ร้านเลย ร้านเสร็จพอแล้ว นู่นหลายร้านใช่แล้ว
ใช่หนูกินอาหารหลายร้านมาก หนูกินอาหารหลายร้านมากที่นี่ เราไม่ต้องมาโทษคนอื่นโทษตัวเอง แต่ว่า งั้นเขาจะพูดว่าเป็นประสบการณ์เหรอเนาะใช่ไหมเราต้อง ประสบการณ์ทุกคน ถ้าไม่งั้นเขาจะเรียกว่าประสบการณ์ถ้าเราไม่เจอเราก็จะไม่รู้ว่าประสบการณ์เป็นยังไง แล้วมันต้องมีครั้งแรกอุ้ยตุกกบชอบอันนี้อ่ะ เฮ้ย มันมีหลายรสชาติทุกคน ไปเลือกเอาแต่ว่ารสชาติที่เขาแบบแนะนำมาก็รู้สึกว่า ช็อกโกแลตนั่นแหละที่แบบว่ารู้สึกว่า ยังไงซื้อมาก็ไม่พลาด ซื้อมาเรากินได้แล้วก็วานิลา เมื่อกี้เชื่อไปจะดูเอาวานิลาเหรอวานิลาใช่ไหม กินแล้วคิดถึงลูกแป้ง นางชอบไอศครีม แต่ว่ากินทีไรก็ไม่ค่อยสบายทุกที โอเค ไปแล้ว อันนี้อร่อย ทุกคน อร่อยมากกบชอบ กินไปคุยไป สัพเพเหระนะคะทุกคนอย่าถือสากบนะ ทำคลิปก็ ก็มีความสุข ได้พูดได้คุย โอเคค่ะทุกคนกบไปแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ไม่รู้จะมองตรงไหนจะไม่ได้แล้วเนี่ยกล้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>